สวัสดีรอบดึกครับพี่น้องครับนะครับขณะนี้เวลาตีหนึ่งยี่สิบเก้านาทีครับ เป็นคืน เสาร์ของวันที่แปดครับวันศุกร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกเลยพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งฝนฝ่านำกันพี่น้องครับว่า ช่วงนี้ครับ ฝนเล็งจักหน่อยเนาะนะครับลักษณะของ ร่องมรสุมร่องอากาศการพัดผ่านของลมเห็นไหมพี่น้องเลยสังเกตบ่ครับ นี่ครับลมมันที่ไปจังซี่นะครับ ไปทางขึ้นไปทางอินเดียนะครับพี่น้องส่วนหนึ่งก็ ลัดเลาะมานี่ครับ ผ่านไทยเฮานี่เนาะออกไปทาง มหาสมุทรแปซิฟิกไปทางนี้พี่น้องครับส่วนส่วนทางพี่ก็ มีพายุบ้างเล็กน้อยเนาะพี่น้องครับอัน ไข่หุยกับ เช่าล่าเพิ่นก็ขึ้นฝั่งไปแล้วเนาะ นะครับเริ่มขึ้นฝั่งแล้วครับอันนี้ก็มีลมแห้งคือกันพี่น้องครับทางนี้ครับซึ่งมันก็ส่งผลต่อ ฝนนะครับ ส่งผลต่อการเกิดฝนพี่น้องครับ เด็กมากคือเป็นสีคือจังสีเป็นหวัดนี่แหละพี่น้องครับ หรือว่าอากาศเย็นเนาะเพราะฝนมันมันมันก็ตกบ่คักดอกในส่วนของแอดมินเองนะครับแต่ถือว่า ก็มีบ้างนะครับประปรายเนาะ เมื่อนี้ก็มีแดดช่วงบ่ายๆนะครับในเขตขอนแก่นของแอดมินเองนะครับ มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าลักษณะของ อ่า ฝนนะครับฟ้าฝนที่เกิดแบบใดนะครับ แอดมินขออนุญาตซูมเพื่อให้ภาพมันใกล้ขึ้นเนาะ ให้ได้สิได้เห็นชัดเจนนะขณะนี้ตอนนี้นะครับช่วงนี้ตีหนึ่งเนี่ยเห็นบ่พี่น้องครับเห็นว่าอยู่ขอนแก่นนี่มีเด้ครับแต่ถ้าขอนแก่นออกมาทางกาฬสินธุ์นี่ฝนตกนะครับแต่ตัวขอนแก่นเองยังบ่ตกเนาะ ซึ่งแอดมินเองตอนนี้ก็ฝนบ่ตกพี่น้องครับมันก็บ่ตกแหละครับพี่น้องเพราะแอดมินอยู่โซนนี้ครับแถวๆนี้นะครับแอดมินขออนุญาตปักหมุดให้เจ้าของก่อน นะครับปักหมุดเพื่อหยังที่เพื่อเวลาในการ เคลื่อนเวลานะครับให้เวลา speed เวลานี่ ก็สิเบิ่งว่าโซนแอดมินมีฝนนำเพิ่นบ่พี่น้องเด้อนะครับ ช่วงนี้นะครับตีหนึ่งขออนุญาตเดินทางนะพี่น้องนะนะครับศุกร์ที่แปดครับตีสองพี่น้องครับสังเกตเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งเรื่องของ กลุ่มเมฆนะครับ ตีห้าหกโมงเนี่ยพี่น้องเห็นบ่การเคลื่อนที่ของเมฆครับ เอาเบิ่งภาพรวมนำพี่น้องครับ เบิ่งภาพรวมๆของ การเคลื่อนที่ของเมฆเห็นบ่ครับ นะครับถ้าเป็นมื้ออื่นช่วง ตั้งแต่เช้าไปเห็นบ่ครับช่วงบ่ายมาเริ่มครึ้ม มันก็ มีผล รับกันเด้รับกันกับทาง กลุ่มเมฆที่อยู่ทาง ประเทศจีนครับแล้วก็กลุ่มเมฆที่อยู่ทางอินเดียครับทางเมียนมาเนาะ พี่น้องสังเกตว่ามันสิรับกันครับรับกันไปหมด ทาง จีนมาหาเวียดนามนะครับ นะครับมันจะเป็นวงกลมอย่างเนี้ยการเคลื่อนที่ของกลุ่มเมฆเนาะอันนี้คือวันศุกร์ที่แปดตอน สามทุ่มพี่น้องครับ แอดมินกำลังเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ ก็ที่เห็นฝนนะครับฝนก็ที่มาในช่วงบ่ายเป็นหลักเลยพี่น้องครับช่วงกลางคืนนะครับ ซึ่งวันวันเสาร์ที่เก้าเห็นไหมพี่น้องครับ ตีสามนะครับตีสี่นี่เห็นไหม การเคลื่อนที่ของเมฆเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งอย่างเบิ่งช่วงเวลาครับเบิ่งช่วงเวลา กับโซนที่เป็นจังหวัดเจ้าของพื้นที่ของ ของพี่น้องเองครับ ว่าอยู่โซนใด อันที่ปักหมุดอยู่นี่เลยพี่น้องครับเรื่องๆนี่เส้นปักหมุดตรงนี้คือหม่องอยู่ของแอดมินครับวันเสาร์ตอนบ่ายเห็นว่า เที่ยงไปปุ๊บ อากาศ มวลอากาศเริ่มมาแล้วครับฝนก็เริ่ม ตั้งเข้าครับพี่น้องในช่วง บ่ายสามพี่น้องเข้าเต็มพื้นที่ได้เลย สังเกตว่าครับว่าเข้าเต็มทั่วพื้นที่แล้วก็แต่ว่ามันก็สิหนักแห้งคอยตั้งกันตามแต่ละพื้นที่เนาะพี่น้องครับ อันนี้คือวันเสาร์ที่เก้าในช่วงกลางคืน โอ้แอดมินก็ได้อยู่พี่น้องครับเนาะเห็นว่าผ่านจุดที่แอดมิน mark ไว้ก็คือสีขาวครับปักหมุดไว้ สี่ทุ่มห้าทุ่มเคลื่อนออกไปทางพูน ขึ้นไปหาประเทศลาวเนาะพี่น้องครับแล้วก็ภาคตะวันออกก็ส่งแห้งในช่วงเที่ยงคืนของวันที่สิบนี่ นะครับอันรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวแอดมินสิไปเว้าในในคลิปได้พี่น้องครับ อันนี้แอดมินให้เบิ่งภาพรวมๆไปนะครับจนฮอดวันที่ที่สิบพี่น้องครับ นี่ครับจนฮอดคืนวันที่ที่สิบก็ประมาณนี้พี่น้องครับซึ่งคลิปนี้ก็ที่เป็น การพยากรณ์อากาศวันที่แปดเก้าพี่น้องครับกะที่ แถมวันที่สิบเข้ามาเพราะอย่างว่าที่เพื่อแบบนี้บางที่บ่ได้เบิ่งทุกมื้อครับ บางที่ก็เบิ่งมื้อเว้นมื้อก็เลยต้องเบิ่งเพื่อไว้นะครับในการที่จะให้เจ้าของได้เห็นนะครับว่าสภาพอากาศเป็นยังไงหรือบางที่บางคนเขาบ่เบิ่งนำก้นก็ฮู้ว่าเอออ่า ลักษณะอากาศไปแบบนั้นเป็นมีเนาะพี่น้องเบิ่งบ่เห็นบ่พี่น้องไปเป็นแพได้เห็นบ่นี่ กลุ่มเมฆกลุ่มนี้บ่แม่นว่าอยู่เฉพาะเฮานี่ครับขามมาฮอดทาง เมียนมานะครับนี่ครับจนฮอดวันอาทิตย์สองทุ่มเนาะพี่น้องครับ ช่วงบ่ายมาหากลางคืนเนี่ย ฝนดีแท้พี่น้องครับ โดยส่วนใหญ่ก็ที่อยู่ ทางภาคกลางมาหาอีสานเนาะนะครับภาคเหนือนำนะครับส่วนภาคใต้ก็ส่งเป็นบางๆนิดนึงในช่วงนี้นะเอาพี่น้องขอแอดมินขออนุญาตหยุดไว้ก่อนนะครับหยุดไว้เพื่อที่จะเข้าไปเบิ่งรายละเอียดกันนะครับ แอดมินขออนุญาตปักหมุดนะพี่น้องครับเรดาร์ดาวเทียมนะครับ ปักหมุดในโซนขอนแก่นครับช่วงนี้พี่น้องครับเป็นจังไดสภาพอากาศในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับอย่างน้อยๆก็สามมื้อเนาะพี่น้อง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ฝนตกดีตลอดนะครับ ในขอนแก่นเด้อพี่น้องในขอนแก่นนี่แมบๆอยู่นี่คือขอนแก่นพี่น้องครับ ตัวขอนแก่นนะครับ พื้นที่ขอนแก่นเป็นหลักเนาะในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับฝนดีตลอดครับ ช่วงไทยที่หลายพี่น้องครับนี่ เจ็ดโมงเช้าของวันศุกร์นี่ ปริมาณน้ำฝนเจ็ดพี่น้องครับ ส่วนสี่ทุ่มประมาณสี่นะครับ ทุ่มหนึ่งประมาณ สี่จุดห้า ครับปริมาณน้ำฝนนี่นี่นะครับถ้าเป็นวันเสาร์นะครับ หลายสุดอยู่ที่เท่าไหร่พี่น้องครับ อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ก็ถือว่ายังบ่แห้งนี่พี่น้องยังบ่แห้งปานใดเนาะ คันแห้ง มันต้องประมาณสัก พี่พี่น้องเก้าขึ้นไปครับ ต้องเป็นเหลืองๆแบบนี้ครับเก้าสิบขึ้นไปจังสิแห้งครับ ถ้าเป็นหนึ่งไปหา เจ็ด หนึ่งไปหาสิบนี่ก็ ก็ถือว่า อยู่ในช่วงยังบ่หนักเนาะพี่น้องหนึ่งไปหาเจ็ดแล้วกันเนาะถ้าเก้ามันสิออกเหลืองแบบนี้ครับ ก็เบิ่งแล้วก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝนตกต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับแห้งคอยก็ต่างกันแล้วแต่พื้นที่นะครับในส่วนที่แอดมินปักหมุดตอนนี้ก็คือขอนแก่นเนี่ย นี่ครับขอนแก่นได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับก็คือ แห้งสุดเท่าที่เบิ่งก็คือเจ็ดครับนี่เจ็ดในวันศุกร์นะครับส่วนวันเสาร์ ก็แห้งสุดก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ในช่วงสี่โมงแลงเนาะ วันอาทิตย์อยู่ในช่วง อ่าเดี๋ยวเด้อพี่น้องครับ บ่กลืนกันเนาะ สามจุดสาม ครับพี่น้องครับปริมาณน้ำฝนอยู่ช่วงตีสี่วันอาทิตย์ครับ โอเคนะพี่น้องครับ อันนี้ให้เบิ่งคร่าวๆในโซนของแอดมินเองนะครับ ก็คือขอนแก่นของแอดมินนั่นเองครับ อ่ามื้อนี้ก็วันวันศุกร์เลยเด้อพี่น้องครับเสาร์ของวันศุกร์เพราะฉะนั้นมันก็มีผลต่อคนที่จะวางแผนเที่ยวเนาะเสาร์อาทิตย์จังสิเดินทางไกลเดินทางกลับบ้านเดินทางไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็อยากรู้ว่าพยากรณ์อากาศเป็นไงเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันครับ แหล่งแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดใดพี่น้องก็เล็งเอาเด้อนะครับแอดมินอาจสิบ่ได้เว้าหมดทุกหม่องครับเพราะว่าบางที่ แอดมินก็เล็งศูนย์ใส่แต่เจ้าของนี่พี่น้องครับเล็งใส่ขอนแก่นเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เล็งใส่โซนของเจ้าของพร้อมนี่พี่น้อง นะครับเน้นโซนเจ้าของเป็นหลักก็เลยอาจสิบ่ได้เว้าถึงในในส่วนโซนอื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ การขยายขึ้นมาให้มันเห็นหลายๆจังหวัดหลายขึ้นครับพี่น้องครับเพราะถ้าเฮา เอ่อ เขาเอิ้นว่าถ้าเฮาเฮ็ด ขยายเต็มให้เห็นแผนที่ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกจังซี่พี่น้องครับมันก็สิ เอ่อเห็นจังหวัดน้อยลงเนาะพี่น้องครับเอาให้มันเห็นจังหวัดหลายขึ้นเพื่อเวลาเฮาเว้ามันสิได้ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาเบิ่งของเรดาร์อากาศและเรดาร์เรดาร์ดาวเทียมครับในช่วงที่ผ่านมาทั้งตลอดมื้อนี่ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเคลื่อนที่จ่อยนะครับ เคลื่อนที่ออกไปพี่น้องครับเอาไหม เคลื่อนออกไปให้กับปักหมุดไหมพี่น้องครับปักหมุดในโซนของแอดมินนี่ครับขอนแก่นนะครับ ขยายเข้ามาเต็มๆครับพี่น้องครับแอดมินขออนุญาตปักหมุดที่ถนนมะลิวัลย์หมายเลขสิบสองนี่พี่น้องครับ ถนนมะลิวัลย์นะครับ อยู่ระหว่างช่วงดอนม่งกับบ้านฝางพี่น้องครับแอดมินที่อยู่โซนนี้นะครับถ้าฝนตกโซนนี้ก็แอดมินก็สิได้น้ำแหละครับบ่หนีกันคักนะครับแต่บางที่ก็ตกบ้านฝางในโซนดอนม่งก็บ่ตกก็มีพี่น้องครับ เนาะมัน ส่วนตัวแอดมินก็สิอยู่ก้ำกึ่งประมาณนี้ครับก็เลยปักหมุดไว้ตรงนี้เพื่อให้เจ้าของได้แนมบ่ครับได้เบิ่งว่าช่วงนี้มีโอกาสฝนตกบ่นะครับในช่วง ช่วงนี้ล่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ครับ โอเคพี่น้องแอดมินขออนุญาตย้อนกลับมายังจุดเดิมนะครับเพื่อให้เห็นภาพณปัจจุบันก็คือช่วงตีหนึ่งนะครับช่วงนี้เกือบตีหนึ่งครึ่งแล้วครับสี่ตีสองแล้ว นะครับ เบิ่งแบบเรดาร์อากาศพี่น้องครับเรดาร์อากาศเมื่อที่เห็นความเข้มของอากาศเนาะกับเบิ่งสิบสองชั่วโมงย้อนหลังสิพี่น้องครับได้บ่เนาะเออ แสดงอยู่ครับแสดงภาพอยู่เนาะ สิบสองชั่วโมงย้อนหลัง นะครับมาเบิ่งว่าอากาศวิ่งจังไดพี่น้องครับ อ๋อบ่มีข้อมูลพี่น้อง no data เขาบอกว่าบ่มีข้อมูลทับขามเด้อพี่น้องเนาะขออนุญาตขามเด้อครับ มาเบิ่งแบบเรดาร์ดาวเทียมก็คือลักษณะของ เอ่อเมฆและเมฆอะกลุ่มเมฆครับลักษณะเมฆนะครับ เรดาร์ดาวเทียมนะครับสิบสองชั่วโมง เป็นไงพี่น้องครับเบิ่งดู นี่ครับพี่น้อง สิบสองชั่วโมงง่ายๆก็คือตอนเที่ยงมาเด้อพี่น้องเที่ยงมาหาเที่ยง เที่ยงวันมาหาเที่ยงคืนก็คือสิบสองชั่วโมงเนาะ ลักษณะของ อ่าเรดาร์อากาศที่เป็นแบบนั้นจากเที่ยงวันมาหาเที่ยงคืนเออเนื่องจากข้อมูลมันมีความคลาดเคลื่อนนะพี่น้องครับ ขออนุญาตขยับเปลี่ยนมาเป็นล่มแล้วกันเนาะเบิ่งเบิ่งแล้วมันน่าสิประมวลผลช้าเนื่องจากแอดมิน กำลัง render render โปรแกรมอยู่พี่น้องครับกำลัง เขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกเองครับตัดต่อคลิปอยู่นะครับพี่น้องครับก็เลยอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอย่างไรล่ะ คอมก็ทำงานช้าครับการประมวลส่งผลก็ก็บ่เต็มร้อยปานใดเนาะ นะครับ มาเรื่องของลมพี่น้องครับถ้าเป็นลม ลมก็ที่ลมในช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ตีหนึ่งมาหาตีสองนี่ลมมันพัดไปอย่างไรพี่น้องครับพัดกับพัดจากนี่แหละทะเลทางอินเดียนะครับมาผ่าน ช่วงชุมพร นะครับแล้วก็มาที่ไซพี่น้องครับเขามาทางอ่าวไทยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปทางภาค กลางนะครับออกไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแบบบางๆนะพี่น้องครับบ่ได้รุนแรงมากมายนะครับ ความเร็วร่มอยู่ที่เท่าไหร่พี่น้องครับ ความแรงของร่มนะครับเท่าที่เบิ่งกับนี่ครับพี่น้องครับหนึ่ง สองนะครับบ่ได้แห้งจนจนจนเกินไปเนาะส่วนลมแห้ง มีบ่พี่น้องครับกับพูนลมแห้งอยู่ในทะเลลึกพุ่นเนาะพี่น้องครับในโซนนั้นก็อีก อีกแบบนึงเนาะในทะเลลึก เนี่ยสังเกตว่าพี่น้องการแสดงผลอาจจะช้าจักน้อยเด้อเพราะ ซี พี ยู ทำงานหนักอยู่ นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขออภัยคันคันแอดมินที่ทาให้โปรแกรมตัดต่อเสร็จเนี่ยก็คือที่มันที่เดือกโพดครับเลยต้องฟามาเด้อพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขออภัยอาจจะแสดงผลสารนิดนึงในเรื่องของโปรแกรมนะครับ นี่ลมแห้งกับบ่มีพี่น้องครับแอดมินไปเรื่อยๆนิดนึงหลักๆเลยเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับตรง ตรงเขาเรียกว่าตรง ฝนฟ้าอากาศเด้อพี่น้องฝนฟ้าอากาศนะครับแอดมินก็สิเน้นอยู่ในโซนของภาคอีสานในช่วงตีหนึ่งเนาะวันศุกร์ตอนนี้ตีหนึ่งกว่าจะไปหาตีสองไปเลยครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งกันครับ กลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับที่อยู่โซน ภาคอีสานนะครับนี่ภาคอีสานส่วนของกาฬสินธุ์เนาะ อ่าร้อยเอ็ดนั่นสิพี่น้องครับ ยโสธรนั่นสินะครับ ฝนกลุ่มนี้มันที่เคลื่อนจากส่วน ขึ้นไปทางภาค เหนือตอนเอ้ยอีสานตอนบนด้วยพี่น้องครับ เคลื่อนจาก กาฬสินธุ์ไปทางสกลนครพี่น้องครับ เคลื่อนจาก อุดรเห็นไหมครับพี่น้องไปทางหนองคายเป็นสิเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าการเคลื่อนที่เพิ่นไปยังไงครับนะครับนี่เพิ่นกำลังสิไปนี่แหละนะครับ มื้อนี้การแสดงผลช้านิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ ซี พี ยู ทำงานหนักนะครับเพราะว่า ทำการตัดต่อคลิปไว้อยู่นะครับ ก็ไปช้าๆกันนิดนึงพี่น้องครับตีสี่ตีห้านะครับกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็ที่ เคลื่อนออกไปนะทางภาค อีสานตอนบนเนาะแล้วก็เริ่มจางออกในช่วงไหนพี่น้องครับช่วงเจ็ดโมงเช้าครับ แสดงว่าตอนเช้านี่ท้องฟ้าเปิดเด้อพี่น้องครับในส่วนของภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับ ภาค ใต้พี่น้องครับ พอมาฮอดประมาณสิบโมง เลาะๆสิเที่ยงพี่น้องครับมาก่อนหมู่เลยก็คือทางภาคตะวันออก นะครับภาคตะวันออกระยองจันทบุรีจังซี่ครับมาแล้วครับในช่วงเที่ยงพี่น้องครับฝนเริ่มมาพี่น้องครับส่วนโซนภาคใต้ช่วงนี้นะครับภาพรวมๆนะครับเท่าที่เบิ่งไว้ก็ลงหนาแล้วก็คือฝนหน่อยมากอยู่พี่น้องครับส่วนใหญ่น่ะสิมาเข้าภาคกลาง ภาคเหนือแล้วก็เคลื่อนออกไปทางอีสานนะครับขึ้นออกไปทางประเทศลาวเนาะครับ สี่โมงของวันศุกร์ครับ ห้าโมงพี่น้องครับเริ่มก่อตัวอยู่ที่แถวแถวลมสักโอ้แห้งตัวนี้มองนี่พี่น้องแห้งครับนั่นแห้งขึ้นเรื่อยๆจนฮอดบ่ายสองบ่ายสองเขาเต็มพื้นที่ในโซนของภาคตะวันตกเนาะตะวันตก ภาคกลางแล้วก็เคลื่อน อีสานทางเหนือ ภาคอีสานนะครับ ซึ่งโซนของเอเวนเองในช่วงบ่ายสามของมื้ออื่นครับวันศุกร์ เอ่อมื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 อนี่แหละครับเพราะนี่เพราะมื้อนี้คือวันศุกร์แล้วครับตีหนึ่งสี่สามครับ เสาร์ใหม่ของวันศุกร์เนาะ <coughs> บ่ายสามพี่น้องครับอยู่ขอนแก่นตรงนี้นะครับช่วงสีมีแน่นะครับ แล้วก็อยู่ทาง อ่านครสวรรค์พิโลกนี่อยู่ช่วง บ่ายสามเอ้ยมาหาสี่โมงเอ้ยหาโมงแรงนี่พี่น้องครับส่งแห้งนะครับแถวพิโลกนครสวรรค์วิเชียรบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครนะครับหัวหินรวมถึงภาคใต้สุราษฎร์ธานีแล้วก็ ทั่วพื้นที่นะพี่น้องครับ ครอบคลุมไปหมดแหละแต่ว่าแห้งคอยตั้งกันครับเช่นเดียวกันครับของแอดมินนะครับที่ที่อยู่ในโซนนี้ครับ นี่โซนของแอดมินใดได้พี่น้องครับในช่วงหาโมงแรงของวันศุกร์ครับ หกโมงแล้วพี่น้องครับหกโมงมันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆจากจังกุมเมกุมนี่ก็เคลื่อนไปเนาะ จากนครสวรรค์วิ่งไปทางลมสักก็คือค่อยๆเปิดออกในช่วงสามทุ่มนะครับแต่มันก็ครอบคลุมหลายพื้นที่แอดมินให้เบิ่งภาพเบิ่งเวลาพี่น้อง มันจนไปเขาอีสานในช่วงเที่ยงคืนเนาะแล้วออกไปพูนทางบ้านถาดทางท่าแขกนะครับมุกดาหารออกไปครับ เที่ยงคืนนะครับประมาณนี้ครับพอฮอดเที่ยงคืนพี่น้องครับ มันก็สิเริ่มเปยออกมาฮอดตีหนึ่งตีสองตีสามคือเก่าเลยพี่น้องเป็นวนลูปอยู่ซี่ล่ะครับจากเที่ยงวันมาหาประมาณเที่ยงคืนที่มีฝนแล้วก็พอหลังจากเช้ามากก็เริ่มเปยออกเนาะเจ็ดโมงเช้าของวันเสาร์ครับพี่น้องครับ ท้องฟ้าเปิดทั่วพื้นที่เด้สังเกตบ่ครับทั่วพื้นที่นะครับพอฮอดห้าโมงก็เริ่มไหม้แล้วครับฝนชุดใหม่นะครับของวันใหม่นะครับมาตามระยะเวลาตามนัดหมายครับช่วงบ่ายสองครับพี่น้องครับบ่ายสองบ่ายสามเห็นบ่ครับนี่ เนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปครับสี่โมงห้าโมงหกโมงครับจาก ภาคกลางนะครับนี่โซนนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยานี่เพิ่นฝนดีเนาะแต่ว่าก็ดีบ่สู่ทางประเทศเมียนมาดอกพี่น้องครับ เพิ่นมาเต็มแห้งอีหลีครับในช่วงหน้าฝนนี่ครับเท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับเต็มที่นะครับทั้ง ของเฮาเองนะครับภาคใต้ก็มีนะครับ เต็มพื้นที่คือกันนะครับแต่ว่าแห้งคอยต่างกันนะพี่น้องเด้อเบิ่งกันเคลื่อนที่นะครับหลักๆแอดมินก็สิมา ซ่อมเบิ่งในส่วนของภาค กลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะโซนของแอดมินเองนะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่โมงแลงของวันเสาร์ครับที่สุรินทร์พี่น้องครับ มีฝนตกแน่นอนพี่น้องครับแถวนครสวรรค์ตรงนี้ครับ โซนนี้ครับ <coughs> เป็น นี่ครับนครสวรรค์อุทัยธานีเอออุทัยธานี แถวแถวชัยนาทแต่ว่ามัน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 อวยมาทางพี่เดียวพี่น้องครับอันนี้คือเขียนว่าบ้านเอียงครับ บ้านไร่ติ นี่บ้านไร่นะครับ บ้าน บ้านพังไพร่นะครับบ้าน อ่าทุ่งหน้าสวน อันนี้ก็แอดมินก็บ่คุ้นชื่อเนาะก็อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้คือ ภาพรวมนะครับของกลุ่มเมฆนะครับที่เคลื่อนที่ผ่านของแต่ละจังหวัดในช่วงวันเสาร์ช่วงสี่โมงแลงครับห้าโมงแลงครับ เป็นไงครับผู้น่ะอวยออกไปทางอุดรธานีเอ้ยอุบลราชธานีครับ จนฮอดทุ่มนึงครับ อ่าชุดนี้เห็นไหมพี่น้องครับชุดนี้ก็คือมันเป็นชุดเมฆ ชุดใหญ่ที่ อ่าเชื่อมต่อไปฮอดเมียนมานะพี่น้องครับนี่เชื่อมต่อฮอดเมียนมาแล้วก็ เฉียงลงมาทางเชียงใหม่เฉียงมาทางพิโลกขอนแก่นนะครับ อุบลราชธานีจนมาฮอดอัตตปือนะครับเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่นะครับ พี่น้องครับสองทุ่มสามทุ่มมันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆครับเคลื่อนออกไปพี่น้องเบิ่งเด้อเห็นบ่โซนกรุงเทพมหานครในช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่พี่น้องครับฝนตกหนักคือกันเด้นะครับส่วนของแอดมินเองก็ได้ได้เป็นบางส่วนเนาะมาเป็นบาดๆครับพี่น้องครับบ่ได้ หนักเองเด้อแอดมินที่ไปย้อนเบิ่งว่า ช่วงจักโมงจักโมงนะครับที่เขาของแอดมินบางนะครับ อันนี้ก็ฮอดวันอาทิตย์แล้วครับพี่น้องครับสิบ หกโมงเช้า หกโมงเช้าก็เริ่มเปิดออกตาม อ่าเขาเรียกว่ารอบแต่ว่าวันอาทิตย์ยังอ่าเปิดออกครับพี่น้องครับแปดโมงเก้าโมงเปิดออกแต่ว่าทางอุบลนะครับ ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่คือเก่าเนาะจนมาฮอดห้าโมง ห้าโมงเช้าไปหาเที่ยงพี่น้องอยู่ที่ภาคตะวันออก มาเต็มเลยพี่น้องครับแดงแจ๋เลยนี่อันนี้ฝนแน่ฝนแห้งนี่พี่น้องครับนี่ วันอาทิตย์สิบ เก้าโมงสิบโมงอยู่ภาคตะวันออกเนี่ย พี่น้องครับบ่ว่าที่เป็นพัทยาระยอง อ่าแกลงพี่น้องครับ เนี่ยแหลมสิงห์สิพี่น้องครับ จันทบุรีตราดเนาะพี่น้อง ฝนตกหนักเด้อพี่น้องครับฝนตกหนักนะครับในช่วงนี้นะครับ ในช่วง เที่ยงของวันอาทิตย์ที่สิบพี่น้องครับ คลิปนี้แอดมินกะทิ อ่าเป็นการพยากรณ์ของอากาศในวันที่แปดถึงเก้าเด้อพี่น้องส่วนวันที่สิบนี่แอดมินก็เบิ่งเพื่อไว้นะครับเพื่อแอดมินบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อเนาะมื้อเว้นมื้อจังซี่ครับ เฮาก็ มาเบิ่งคลิปได้นะครับแต่จริงๆมันต้องเฮ็ดทุกมื้อเด้อพี่น้อง เนื่องจากพอถ้าข้ามมื้อไปนิดเดียวเท่านั้นล่ะฝนเปลี่ยนทางครับลมเปลี่ยนทิศนะครับ อ่าโอกาสเกิดฝนก็เปลี่ยนหม่องครับฝนก็เปลี่ยนหม่องตกจังซี่พี่น้องครับก็เลยต้องมาเฮ็ดทุกมื้อเป็นดีที่สุดเนาะมาเบิ่งเบิ่งทุกมื้อใช้คำว่าเบิ่งทุกมื้อนะครับพอเบิ่งแล้วก็เอออัดคลิปไว้ดีกว่านะครับให้ผู้อื่นได้เบิ่งได้เห็นนำเฮาเผื่อบางคนเขาบ่มีเวลามานั่งเบิ่งคือเฮาเนาะเขาก็อาจสิ เบิ่งจากคลิปอื่นนะว่าหรือว่าพอคลิปนี้ก็ไปประมวลผลรวมกันครับ อ่ะสิบโมงเช้าไปฮะตอนเที่ยงเลยเด้อพี่น้องครับ ตอนเที่ยงของวันอาทิตย์ที่สิบพี่น้องครับ แห้งอยู่ที่ภาคตะวันออกแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนไปจากภาคกลางไปโคราชแล้วก็เข้าสู่ภาคอีสานนะครับขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอุบลราชธานีในช่วง ทุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ ขอนแก่นของแอดมินเองก็อยู่ในช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งเนาะนะครับมันเป็นเฉียงๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ส่วนจังหวัดอื่นล่ะพี่น้องได้บ่ว่าสุรินทร์นี่อย่างบุรีรัมย์ศรีสะเกษได้นำกันหมดเลยพี่น้องบ่ว่าที่เป็นร้อยเอ็ดยโสธรโซนนี้ก็ได้คือกันเนาะพี่น้องครับ ที่ว่าเว้าถึงบ่เป็นหยังเด้พี่น้องครับเนื่องจากว่าเวลาเฮาซูมเบิ่งเสียมันโชมันแสดงแต่เฉพาะจังหวัดบางจังหวัดนะครับขยับเข้ามาก็ได้แค่บางส่วนนะแอดมินก็เว้าถึงกในส่วนที่แอดมินเห็นอยู่ในหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วน เขตอื่นอำเภออื่นจังหวัดอื่นนะครับเบิ่งกลุ่มเมฆเป็นหลักพี่น้องว่าได้ผ่านเจ้าของบ่นะครับทุ่มนึงนะครับของวันอาทิตย์ที่สิบสองทุ่มครับพี่น้องครับสามทุ่มครับพี่น้องครับสี่ทุ่มครับเปยออกแล้วก็วิ่งออกไปทางพูนทางประเทศลาวเนาะทางท่าแขกทาง ขึ้นไปทางเข้าไปลาวเลยพี่น้องครับในช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็เริ่มเปยออกครับ ในแต่ละพื้นที่อาจจะมีวนมานิดหน่อยในช่วงเวียงแถวๆติดกับเวียงจันทน์ครับพี่น้องครับอุบลราชธานีฝนดีแล้วครับท่าแขกด้วยนะพี่น้องครับจนฮอดหกโมงเช้าของวันจันทร์ครับ อ่าแอดมินเอาไว้ซ้ำนี่เพราะหยังวะที่ได้เบิ่งมาทั่วถึงแล้วครับพี่น้องครับ ในคลิปนี้นะครับอาจจะต้องย้อนไปเบิ่งเองเด้อพี่น้องครับอาจจะย้อนคลิปเบิ่งแอดมินอาจจะไม่ได้เว้าถึงทุกจังหวัดเท่าที่ควรเนาะเพราะว่าฟ้าวครับตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดนาทีที่ตีสองแล้วลิ้นก็เริ่มพันครับตาก็เริ่มปิดเนาะพี่น้องครับเอาไว้ซ้ำนี้พอกันในคลิปต่อไปครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยพี่น้องเด้อช่วงวันหยุดยาวช่วงนี้ก็เป็นไปได้ก็ อ่ เที่ยวไกลๆบ้านเจ้าของนะครับหรือไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงหน่อยด้วยพี่น้องเพราะว่าฝนตกทั่วประเทศไทยครับพี่น้องครับ แห้งคอยต่างกันเนาะจังไดก็ขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทางพี่น้องครับสวัสดีครับ